Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the
NOMNAEM Channel ว่าซั้นว่าซานลุยเลย
สบายดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุถูสุทานสบายดีท่านผู้ชมและ FC ทางฝั่งลาวเฮาสวัสดี FC ทางฝั่งไทยและต่างแดนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เฮาเรียบร้อยแล้วเนาะเฮารอเอาไปคลิปก่อนมื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งเบื้องหลังการเฮ็ดเพลง
ติดมันติดอันนี้พี่จะต้องมาพี่
โอ้เบื้องหลังการเฮ็ดเพลง
เออ
ชื่อเพลงว่าแรปตอนไหลเนาะแรปตอนใดหั้นแหละว่าซั่นซะมันต่อจากเพลงสาวป๊อปสตาร์แต่ว่าเอามาเป็นเวอร์ชัน2ญ้อนว่าไปลง TikTok เนาะน้องแนมก็หาเวียกให้ตัวเองไปลง TikTok แล้วบัดนี้เขาก็แบบว่าให้ความสนใจอีกแล้วเนาะก็เลยพากันได้มาเฮ็ดเนาะมาเฮ็ดเป็นเวอร์ชันแรปเทิงว่าคือเก่าคนเก่าคนเดิมเนาะหัวหน้าเราไอ้โจ้ลาวใต้เนาะเป็นคนกำกับดูแลอีกแล้ว <laughs> เป็นจั่งใดโจ้ อ๋อเพิ่นเฮ็ดเลนเนาะตอนนี้เราก็สิมาตอนเช้าแหน่ว่าซั่นซะเพราะมันเป็นวันอาทิตย์แล้วก็คนก็สิ มันสิคนบ่หลายบ่ตอนนี้ไอ้โจ้เนาะ
ตอนแรกหลาย
เฮาอยู่ที่อนุสาวรีย์ประตูชัยเด้อพี่น้องนี่น้องแนมสิพาเบิ่งนี่ นี่เฮาสิมาถ่ายอยู่ตรงนี้เห็นบ่
ๆอืม
ก็จุดนั่นแหละที่ว่าจุดที่คิดไว้ว่าอยากถ่ายเนาะแล้วก็จุดต่อไปก็สิถ่ายอยู่ ธาตุหลวงแต่ก็ต้อง
ขาดหลวง
มาท่าแสงตอนนี้เฮามาเช้าพากันตื่นตั้งแต่6 โมงเช้าเนาะเพื่อที่จะมาท่าแสงมาเบิ่งสภาพอันนั้นอันนี้ว่าเราถ่ายได้บ่มันเป็นจั่งใดแสงเข้าบ่นั่นบ่นี่จั่งซี้นะมันก็เป็นครั้งแรกของน้องแหนมที่ได้มาถ่ายแบบนี้อยู่เวียงจันทน์เนาะปกติเราก็สิถ่ายรูปซื่อๆเนาะแม่
อ่า
เบิ่งให้เบิ่งซะแม่แหน่ซะแม่ก็เข้ากล้องคือกัน สบายดีแหน่ติซะแม่
สบายด
เอี อ
บัดทุกผู้ทุกคนเด้อลูกหลานใน FC เอ้ยแม่เฒ่าติ้งก็ได้มาเล่นเวียงจันทน์แล้วก็ได้มาถ่ายอันนี้อยู่ปักตูไซนี่ก็แสนดีใจแท้ๆ
อืม เออซะแม่
ประเทศ
ก็เข้านำแต่ว่าให้เพิ่นใส่แบบซิ่นอิหยังผ้าฝ้ายเนาะแม่เนาะ
เออ สิ้นผ้าฝ้าย
คล้ายๆไทเมืองหลวงเนาะ
ผู้ใดมาเที่ยวประเทศลาวก็ต้องได้มาเห็นปักตูไซ
แม่นนี่แหละจักหน่อยก็สิเปลี่ยนใส่เสื้อธรรมดาหน่อยหนึ่งให้ซะแม่เข้าฉากนำหน่อยหนึ่งเนาะนี่น้องสงกรานต์โอ้น้องสงกรานต์ทำหน้าที่แทนไท
เออ เออ
<laughs> แทนกิ๊กเพิ่นทำหน้าที่แทนกิ๊กเพิ่นอยู่ปากเซเนาะพี่น้องเนาะ
เอ๊ย ยังหนาวอยู่
สงกรานต์งามอยู่บ่การประตูชัยได้มาเบิ่งครั้งแรก
ได้มาเห็นตัวจริงแล้วเนาะวันนี้เนาะดีใจบ่ได้มาเที่ยวปัก
งาม ดีใจแฮง
มาเที่ยวนครหลวงอัน
นครหลวงนครหลวงเวียงจันทน์
เฮาหาเคยมาว่ะ
ครั้ง
บ่เคย
แม่น
การบ่เคยไปไสมีแต่อันนี้ก็จั่งว่า
ผจญภัยนำกันนะ
แหนมพาไปแล้วไปอันนี้นำแหน่
ได้ ประสบการณ์หลายแรงมากับไอ้แนว
<laughs> กะสิพากันย่างก่อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ก่อนว่าเราสิเอามุมใดมุมใดเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวให้การนั้นถ่ายเบื้องหลังเนาะไป มา ไปกันต่อพี่น้อง แฟชั่นเฮาในมื้อนี้ก็เสื้อแขนยาวเนาะแล้วก็ซิ่นนี้เป็นของขวัญวันเกิดเอื้อยตาดำซื้อให้พี่น้องก็เลยคิดอันนั้นก็เลยเอาไปหยิบด่วนๆเลยเนาะ
อืม
ก็ได้มาแล้วก็เฮาก็ใส่เกิบ
เกือบหากิน
นี่แม่นเกิบหากิน ข้อยติดตามกระสังคักแน่รู้สึกว่ามันอาดเวลาเฮาถ่ายในคลิปหั้นนะในวิดีโอหั้นนะมันอาดดีเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าเอาเลือกเอาเป็นชุดนี้แล้วก็สิใส่ผ้าขาวม้าว่าซั่นซะนี่มาที่เฮามามัดผมมากันมา
อืม ชื่อ
มา
แม่ตาติ้งก็มาเป็นผู้สาวลาวเต็มโต
เอ อสาลาเต็มโตเนาะ
เออ
ข้อยมักมักหลายคันเพิ่นใส่แบบนี้ค่ะ บ้านๆดี
Hope you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low.
บ่ก้มก็ได้นะบ่ก้มก็ได้
สบายดี
สบายดีงามๆแบบผู้หญิงลาว
นี่แม่เฮ็ดสิ น้อยหนึงเห็นบ่บ่แม่เฮ็ดจังซี่ น้อยเดียว
น้อยเดียวน้อยเดียวบ่ต้องก้มแซวก็ได้มันกว้าง เด้อ อันหนึ่งเด้อ
แม่สบายดี
หนึ่งสองสามมาสบายดี
ย่อหน่อยนึง
ยิ้มยิ้มยิ้มเอาไว้เอาไว้เด้อ
เจ้าเมียแล้วโอ้ยจักอะไรเนาะ
ยิงเห็นแค้วเด้อยิงเห็นแค้วเด้อ
เจ้าเพิ่นบอกแล้วว่าบ่ให้เฮาอายเพิ่นนั่นอายอายแล้วหั่นนี่เจ้าเบิ่งเจ้ายิ้มเจ้ายิงไว้ก่อนโลดยิงไว้ก่อน
เอออย่าฟ้าอย่าฟ้าบ่ฟ้ายิ้มเถอะบ่ฟ้ายิ้มเถอะ
โอ้เออ
เด้อหนึ่งสองสามสบายดี เอ้ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อีกอันหนึงกันบดกันบด
นี่เฮ็ดได้สิปุ๊บ ยิงเลยเฮ็ดสิก็ยิงเลยเออ
เออ เออเออโอเค
เออก้มย่อละยืนขึ้นเลยแบบอันนั้น
เออเออเออ
เออหยุด เออเอออยู่นี่แหละบ่ต้องนิ่งหยังเลยบ่ต้องนิ่งแต่ตู้ได้แต่ว่าบ่ต้องนิ่ง นิ่งเกิบนิ่งหยัง บ่ต้องย่าง
มันก็อลังการด้วยโยมันยังมีหลายเพลงอยู่เนาะ
ผู้หนึ่งเท่าใดเดะ
พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดฉากสองเฮาสิมาถ่ายแล้ว
ไป
โอ้ อากาศกำลังดี การมาพี่
เออแล้วแล้วจะมากราบเพิ่นเด้อ
ขอให้เด็กปังปังปังเด้อ
100 ล้านวิว
โอ้ ขอแสนวิวก่อนพี่น้องบ่ฟ้าวเว้าฮอด100 ล้านวิวเนาะเพราะว่ามันยังไกลไกลโตเฮาแรงแต่ว่าเฮาเป็นคนเท่พอแล้วมื้อนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็สิถ่ายเนาะ
เอา
อาๆ
เฮ้ยเงยหน้า มุมนี้
โอเค
ยับยับไปนี่นึงเอาเหลี่ยมงาม
นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาแล้ว
ยับมาโลดของเจ้าน่ะยางมาพี่
ไปเราสิถ่าย
เออยางมาใกล้ค่อยพี่นะ เออมันจังสิงาม
เลยบ่
นี่เสียบใหม่
มาฮอดตอนนี้เราก็ใช้เสียงเพลงเราบ่ได้เด้อพี่น้องเพลงสาวป๊อปสตาร์ไผอยากฟังก็เข้าไปฟังในช่อง AEMZ หรือว่า YouTube แหนมเนาะและเขียนพิมพ์ใส่ภาษาไทยว่าแรปตอนใดก็ได้เนาะนี่ก็คือบรรยากาศที่ว่าหลังจากเราถ่ายอยู่ประตูไชมาแล้วก็มายังที่ธาตุหลวงเนาะ NOMNAEM ก็อยากใส่เพลงให้ฟังอยู่ในช่องเราแต่ว่าตอนนี้ก็ช่องเราได้ทำการมีลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้วก็เลยว่าเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะซึ่งว่านักท่องเที่ยวนี่ก็หลายซึ่งเราก็ต้องได้ทำการท่าถ้าเรามาแต่6 โมงเช้าเราก็ทำการรอท่านักท่องเที่ยวให้เพิ่นย่างไปก่อนว่าซั้นซะเพราะว่าเพิ่นก็อยากมาสักการะบูชากราบไหว้และก็เยี่ยมยามอยากเห็นหลวงพระธาตุหลวงคือกันนำน้องแหนมเนาะคือเราก็สิได้ยากแหน่บ่อนนี้ว่าซั้นซะ
พี่น้องตอนนี้เราเปลี่ยนชุดแล้วเนาะทุกคนเนาะ
เรากำลังสิมาถ่ายช็อต insert กันอยู่ที่ธาตุหลวงเนาะ เราก็สิมีความนิดหนึ่งก็คือนักท่องเที่ยวเพิ่นเริ่มมาแล้วเนาะ ตอนนี้มันเป็นเวลา9 โมงแล้ว เราสิท่าเพิ่นย่างแล้วก่อน แล้วเราก็จึ่งสิถ่ายเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่านักท่องเที่ยวยังหลายอยู่ตอนนี้ หิวข้าวบ่ โอ้สตาฟแก๊ง
ยัง
<laughs> ใช่แม่หิวข้าวบ่
อืมก็พอได้
เออพอได้อยู่เออแป๊บหนึ่งนี่แล้วนี่ก็แล้วแหละ
แล้วเวียก แล้วเวียกก่อน
ยังแต่สร้างน่ะน้อยอยู่เนาะ เราย่างแล้วก็ไหว้หน่อยหนึ่ง เราก็สิถ่ายแบบมีความเป็นผู้สาวลาวแหน่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สาวลาวใต้เรา เราเข้ามาธาตุหลวงจั่งซี้นะ เออ เดี๋ยวจั่งใดก็แหนมเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งตื่มเนาะทุกคนเนาะ
โอ้มันต้องพี่เลย ไก่
ให้น้องจับเบอร์สอง
อืมเอามาให้อันหนึ่งจักเบิดสองแต่ละให้
อืม ก็ว่าอยู่
ถ่ายอยู่
วิดีโอบ่เอ่ย เอาแม่
อ่ะเปิด
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
ถ่ายมั้ง
งานชื่อเลยเด้อช้าๆเด้อหนึ่งสองสาม
เอ้า
ออกมา ทำไมเห็นเงาที่แม่เห็นเงา งานชื่อคนชื่อเก่าหนึ่งสองสาม รถยางไปเรื่อยๆ งานมันทันหลวง อ่า แล้ว
เอาเบิ่งเบิ่งได้บ่ ได้แล้วแม่ บ่โตถ่ายแม่ถ่าย ตัวแม่ถ่ายจับกระตุกลงมาไป
หนึ่งสองสาม นี่สิเขาแคบ บ่กดซื่อๆเขาธรรมดา หนึ่ง สอง สาม ครับ ง่ายมืดไป บาทหนึ่งลงไม้บาทหนึ่งหนึ่งสองสาม เฮ้ยได้ แต่ว่าเป็นแค่เอาสั้นๆสั้นๆ 3 บาทมัน
แม่นมันหล่น
นี่ โทรศัพท์เอื้อย
โอเค
สิแล้วแล้วบ่
สุดท้ายกะซีนสุดท้ายเราเรียบร้อยก็คือทางไหว้
ยังซีนหนึ่ง
ซีน ตีระฆัง
เออ
ยังซีนสำคัญที่สุดคืออยากได้ซีนตีระฆังเพราะว่าอยู่ในเพลงมันสิมีจังหวะแต้งจังหวะหนึ่งเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่า เฮามาไหว้สักการะบูชากราบไหว้ พระบรมสารีริกธาตุของ พระธาตุหลวงว่าจั่งซั้นซะพี่น้อง
อืม
ที่จริงเพิ่นก็
อืม
เพิ่นอยู่ทางข้างในแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ผู้หญิงเข้าไปเนาะเรามาขอพรนำไหว้ถ่าย
อืม
MV นำแล้วก็ขอพรนำเลยมากันฉากสุดท้ายแล้วบัดนี้ เมื่อยอยู่แต่ก็บ่เมื่อยปานใด MV เพลงเก่าเราเมื่อยกว่าคันเฟืองอีก
แม่น
MV เพลงเก่าค่ะ
30 ปลายปี ประมาณอยู่33 ปีที่บ่ได้มาพระธาตุ
มีความ
มาอยู่เวียงจันทน์แต่ว่ามาบ่ได้มาแบบ เต็มใจมาแบบนี้บัดตั้งใจมาแบบนี้แล้วก็ดีใจ
แบบทั้ง อ่า
แล้วก็ภูมิใจแรงที่ได้มาเห็นในรอบ33
แม่น
ปีที่บ่ได้มา
<laughs> นักท่องเที่ยวหลายค่ะ
เออเด้นักท่องเที่ยวหลายเด้สบายดี
<laughs>
บ่จัก <laughs> บ่มีคำตอบ
แม่นเขาบ่รู้หรอกว่าอันนี้
<laughs> เออ
บางเทื่อเพิ่นก็บ่เข้าใจภาษาเราเพิ่นมาเที่ยว
เออ เออ
เดี๋ยวเราย่างไปซะแม่ก็ถือว่าภูมิใจเนาะ
ภูมิใจแรงแล้วก็
อืม
ลูกสาวได้มาถ่าย MV ในพระธาตุหลวงเรานี่ดีใจแรง
แม่น แม่น
ความภูมิใจแล้วก็ดีใจ
อืม
ที่ตัวเองได้มาว่าซั่นซะ
มา อืม
อืม
โอ้นี่ว่ะเอออานุ เกือบวันเมืองอ่ะ
อ้าวพี่น้องตอนนี้เราก็พากันมาฉากสุดท้ายแล้วเนาะก็คือมาถ่ายอยู่วัดเขตบ้านหอม วัดดังเกี่ยวกับเรื่องพญานาคเรื่องความเชื่อเรื่องขอพรอิหยังหั้นน่ะก็เลยว่า มาถ่ายฉากสุดท้าย เออเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันฉากอิหยังเราเว้าไปแล้วเนาะ
อืม แม่น
เราเว้าไปในคลิปเรียบร้อยแล้ว คนหลายแรงเด้อพี่น้องอยู่วัดนี่เด้อ
อ้าวน้องนุ่งสูงบ่เป็นหยังบ่
บ่เป็นหยังนุ่งโสร่งขายาวบ่เป็นหยังว่าแต่เราบ่ใส่โสร่งขาสั้นอิหยังหั้นนะ
อ๋อยัง บ่ให้เกิน หมดเด้อ
โอ้ ไป
แป้งอะไรกับสาร
แต่งเออ
1 2 3
เออ
แค่มาเอาแค่นี้แหละ
ขอพรนะลูกนะขอพรนะลูกสาธุเด้อขอให้ทีมงานของมนลูกให้ราบรื่นไปทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในด้านการเงินในด้านเพลงเด้อ
อ่า เรื่องกล่องก็ว่า
ขอพรให้อยู่ดีมีแรงให้ก่อนอื่นได้รักษาสุขภาพเด้อหมดลูกเด้อ ของมากก็ให้เพลงปังปังปังไอ้โจ้ก็ให้ปัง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  อยู่ดีมีแรง ลงทุนไปเท่าใดให้กลับขึ้นมาลอยเท่าพันเท่าเด้อขอบคุณพ่อคุณแม่คุณเทวบุตรเทวบุตรพระธรรมพระสงฆ์9 บาท
ปังปังมาโอ้
แล้ว
แล้ว
ให้มันดังคือเสียงห้อง
เออให้มันดัง 6 7เพลงนี่ก็ให้มันดังคือเสียงของเสียงวงไปจอดจักรบาลทั่วประเทศเด้อประเทศได้ก็ให้ไปเด้อทั่ว8เงินก็ให้กลับขึ้นมาลอยเท่าพันเท่าให้
เสียงคนละข้างข้าง
FC นิยมชมชอบให้มีผู้สดผู้ช่วยให้มีอันคนมา support ให้มีอันหน่วยงานมา
สปอร์ต
support บ่
สนับสนุน
มาสนับสนุนได้หลายเด้อ
เออ
อ้าวเก่า
ปง ตุ่มมงเนาะพี่น้องเนาะ
ได้โชคเป็นคนนำใช่ไหมเนี่ย
อ่ะ ได้โซ่สามีอาจจะเอามาอ่าง FC เนี่ยบางเทื่อเขาอยากเห็นสามีไปไหลเงินวานพี่น้องมาเขาจะล่ำบวงสรวงอยู่ดิ
อ่ะไปสิเกิดว่าสิไปได้นี่ของเจ้าใบหนึ่งไหม
แม่นเขาข่อย 0088ได้เบิ่งของลูก
ใบหนึ่ง อ่ะ
นี่ของเฮาพี่น้อง0088เด้อซื้อเด้อหวยงวดนี้เด้อ
โอ้ บ่แมันหมานเท่าไหร่หมานได้ไป10อีกนะ
น
ขอแห้งมันได้ 2,000 ได้
ความไหวอีเมเนาะอุ้ยเป็นไหวเลย
อ้าวได้เท่าไหร่ได้
จ้าแม่
44 โอ้เลข
44
เจ้า
งามอีก
เออ 44
ใบหนึ่งบอก FC เนี่ย
44 มื้อนี้วัน
เออ
มื้ออื่นวันจันทร์
แมนมือวันจันทร์
44
อะ80เด้อ80เด้อ
440088 เอา80 44เอาจังสี่ซะ
4480
มี8มาแล้วแต่กับ88
88 80 44
เออไอ้โจ้เอาไว้กระแตบเด้อบ่ให้เอาออกใส่เด้อ
เลย
เออ
ทุกปานใดก็บ่ให้ใส่เด้อ
ถูกปานใดก็บ่ให้ใส่
สาธุ
เออให้
ตายคัก
มีปานใดก็ให้คูณ
ไอ้โจ้ว่าตายแล้ว
ให้กลับมาร้อยเท่าพันเท่าเบิ่งของสลายอย่างของเจ้าแม่นหยังไป
สาธุ เออ ของลูกโยพี่ด้วยแล้ว
เออเอาสการเอาใส่กระแตบนี่ลูก
อ้าวสงกรานต์เอาไว้สงกรานต์
โดย
ให้เป็นขวัญทุงเด้อ
26
โดยขอบใจ
ลูกเด้อ
อ่ะ
เอาให้เมียเจ้าลูกบ่
มื้อนี้บางการมาถ่ายฝั่งนี้อ่ะมื้อนี้ก็ถือว่าเฮาได้มาเนาะอยู่บ้านหอมว่าซั่นซะ
โอ้ตัวนี้จะเป้าบังหาอีแมวไว้เอง
วัดบ้านหอมซึ่งว่าเป็นวัดที่ว่าโด่งดังที่สุดนี่เขารำบวงสรวงอยู่นี่พี่น้องอย่ามาเบิ่ง
ไปเมียจะด้วยนี่เด้อ
เขาล้ำแล้วเด้อเอื้อย
เขารำเรียบร้อยเจ้าก็เบิ่งนางรำอีน้องๆมารำ ถือว่าขอพรอีหลีเฮานี่บ่ขอพรหยังขอให้เพลงเฮาที่ว่าเฮาจะมาเฮ็ดนี่ให้มันไปให้ปัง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 เนาะพี่น้องเนาะก็ให้มีแต่คนนิยมชมชอบว่าซั่นซะก็ถือว่าตั้งใจเฮ็ดแหละตั้งใจหอบกายหอบใจมาบ่เคยขี่รถมาเองไกลปานนี้จักเทื่อเนาะแบบว่าขี่มาทางไทยอิหยังหั้นนะก็รู้สึกว่าก็ดีพี่น้องก็ดีและทุกอย่างก็รู้สึกว่าราบรื่นว่าซั่นซะมีแต่ว่า
อืม
เฮาสิให้ท่านผู้ชมไปเบิ่งเพลงเต็มอยู่ช่อง แนมเนาะหรือว่า NAEMZ เดี๋ยวน้องแนมจะขึ้นหูไปให้เนาะซึ่งว่าจะเป็นเพลงที่3เพลงที่1เฮานี่แม่นเพลงต้องบ่เป็นหยังแล้วก็เพลง Pop Star ได้ยินว่า Pop Star เนาะแล้วก็เป็นเพลงที่3เพลงนี้จะเป็นเวอร์ชันใดก็ถ้าฟังนำกันเนาะพี่น้องแต่ว่าก็ม่วนแน่นอนว่าจะหูใหม่ม่วนแบบหูใหม่แน่นอนจะได้กับฝากเป็นกำลังใจให้หลายๆแน่เด้อพี่น้องแล้วก็อีกอันนึงก็คือขอขอบพระคุณขอขอบใจหลายๆเนาะซึ่งว่าไอโจลาวใต้ก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้เฮาเฮ็ด mix เฮ็ดหยังให้เฮาทุกอย่างเนาะอ้ายก็เฮ็ดให้3เพลงแล้วได้พี่น้องได้ก็ถือว่าดีใจที่ว่าอ้ายเราให้ความช่วยเหลือแล้วก็ฮักแพงกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังใดก็ฝากในเด้อทุกคนเข้าไปติดตามในเด้ออย่าสู่ลืมกดเข้าพี่น้องกดเข้าลิงก์ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวน้องแนมจะปักลิงก์ไว้ให้เนาะสองเฮาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เฮาก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะกันเนาะ
อืม
น้องสงกรานต์คือกันมื้อนี้ก็มาม่วนได้มาขอพรว่าซั่นซะ
โดย
บ่อยากเว้าหลายไปเบิ่งกันเต็มๆอยู่ที่ช่องนั้นเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องว่าซั่นว่าซั่น บ่แม่น